สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะแม่ซีก็ได้เข้าเฮ็ดเรนูปิ้งอันนี้เด้
อืม สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่ซีเพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะ
ปิ้งไก่โอ้ยปิ้งไก่พี่น้อง
นั่นแหละ
อันนี้
ไก่เอามาใช้นี่
ซื้อตลาดได้ลูก
ซื้อตลาด
นี่แหละ
อืม เพิ่นซื้อมาแต่ตลาดเด้อพี่น้อง จะไปตลาดบ่
ไปอืมซื้อมาเมียนเด้
อืมซื้อมาเมียน
ไปสองมื้อเลยซื้อมาเมียนพี่น้อง
อืม
เวลาเราอยากเฮ็ดกินแล้วเราเฮ็ดเนาะ อันนี้ ปิ้งมันเนาะ
อืมปิ้งเอาแม่เอ้ย
เบาเด่นไปอยากต้มบ่ยากมันบ่เป็นเนาะ
ปลาพี่น้อง
อันนี้ค่ะ
ไก่บ่
ไก่
ไก่เด้อพี่น้อง
สองโตเด้อพี่น้องซื้อมาไปย่างค่ะ
ซื้อมาสองโตบ่
สองโตเด้
ปลาไปตากินนี่พี่น้องเอ้ย
ราคามันหัน เก้าพันกีบพี่น้อง
ไก่ปลาตัวยังเป็นสาวอยู่พี่น้องยังบ่เพิ่มขาได้อพี่น้อง
แม่นเลย
ถ้ามัน วิทย์ก็หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยช่วงนี้มันยัง
เด้พี่น้อง มันเพิ่นได้ลูกเด้
ได้ลูกอยู่พี่น้อง
อืม เพิ่นได้ลูก ปิ้งก่อนพี่น้องปิ้งแล้วก็ตำแจ่วเนาะ
อืมอืม อ่าน่ากินเลยพี่น้องเอ้ย
อืมมันเถอะได้ อืม มันสดๆเนาะ อืม
อืมไปตากินดิ
อืม
เด้อพี่น้องมากินนำกัน
กินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแม่ตีได้เฮ็ดเรนูตัวนี้เลยมื้อนี้
อ่าพี่น้องเดี๋ยวสิซอยแม่เพิ่นพริกเด้อพี่น้อง เห็นเพิ่นครัว ไก่พอตัวยังไก่เป็นสาวอยู่พี่น้องเลยบ่เพิ่มขา
แม่นเลย
มื้อหน้าพุ่นแหละ พอดีอ้ายเพิ่นมาสิขาสู่กินพี่น้องอ้ายเพิ่นว่าสิมาจากบึงทะเนาะอะไรเพิ่นว่าสิมาอยู่ มื้อได้แม่มาน่ะ
ทั้งหมดก่อนเจ้าของมือเพิ่นว่า
สองมื้อบ่
เพิ่นไปเฮ็ดนาน้ำเขาเด้
โอ้
ซอยพอเลี้ยงเพิ่น
อ้ายเพิ่นว่าอยากมาเฮ็ดงานแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านพวกเพิ่นว่า อยากมาเฮ็ดงานอยู่แถวนี้เนาะเขตนี้
แม่เลย
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิมาเฮ็ด
ว่ามันเพราะว่าอยากสู้กูอยากปิ้งให้กูบ่ปิ้ง ได้แล้วมันอยากสู้เอาเรื่องของมัน ปิ้งเอาทำนั่นแหละพ่อตัว อันนี้ให้เพิ่นต้มซะ
อันนี้สิต้มบ่
เพิ่นสิต้มเองเฮ็ดกินให้เราเด่น
อืม
ปิ้งนะ
จะเอือบเองบ่แม่เบิ่งซิม
อืมเอือบเอง ซื้อแบบนี้เลยบะเมี่ยงไข่นี่
อืมแซ่บอยู่แล้วแม่
คักจะบอกเขาเอือบฮะ
อืม ได้เรื่อง ได้เรื่องอยู่
เพิ่นสิต้มอันนี้
นี่สิเฮ็ดหยังนี่
เพิ่นสิต้มชั่วเรื่องของเพิ่น
ตัวนี้เพิ่นสิต้มซั่วเด้อพี่น้องอ้ายเพิ่น
ตั้งขึ้นเลยเด้ จะซอยใส่นี่
ตัวนี้แม่เพิ่นสิปิ้งกิน
ปิ้งแล้วกินบ่ได้มัน กินมันหลายก็บ่ได้พี่น้อง
ปิ้งบ่ได้บ่ อืม กินมันหลายก็บ่ได้พี่น้องเพิ่นว่า
เพิ่นสิชั่วนี่ สู่สร้างลี่กินเพิ่น
ขอโทษก็ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องบ่ได้คลิปมันจักสิเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดคลิปยังเนาะ
เออ เอฟ ซี เพิ่นเว้าอยู่ผู้หนึ่งแหละ เพิ่นว่าอยากให้แม่เพิ่นย้อมผมเด้อพี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อพี่น้องสิ
โน้มให้เนาะ
ย้อมให้เพราะว่าเพิ่นมีน้ำยาย้อมผมอยู่พี่น้องแม่แม่เพิ่นเอามาแต่
เวียงจันทน์พุ่นแหละ
แต่เวียงจันทน์เด้อพี่น้อง
พี่สาวเพิ่นซื้อให้
พี่สาวเพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดงานเลยพี่น้องเพิ่นซื้อมาฝากหลายอันหลายกล่อง
กล่องเดียว
กล่องเดียวบ่
กล่องเดียวหั่นแหล้วมันให้เฮ็ดติดเสือก็ยังบ่หมดพี่น้องผมน้อย
กล่องใหญ่เนาะ
กล่องใหญ่
กล่องสำแขนเลยพี่น้องแม่เพิ่นเอามา ไฟแห้งเลยพี่น้องต้องได้พลิกตลอด
ไปให้เขาคิดยัง
ตัวนี้เพิ่นสิเอาไว้ต้มกินเด้อพี่น้อง
แม่นแหละนี่ แม่เอือบให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่
อืม
หัวข่าหัวเส้นไข่ใส่เรียบร้อยแล้ว
อ่าพี่น้องตอนนี้ก็สุกเลยเด้อพี่น้อง
อืม
สุกเลยพี่น้องเลย ปาดหน้าตาเป็นตากินเลยพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้แม่ซีก็ได้ ไปซื้อเอาไก่เนาะเงินบ่โตดให้แล้วไปซื้ออยู่ตลาด
สบายดีพี่น้อง
มากิน
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินยังแม่นี่
ปิ้งไก่พี่น้อง
ปิ้งไก่เด้อพี่น้องแม่เพิ่นปิ้งกินนี่
ไก่พันธุ์
ไก่พัน แม่เพิ่นเตี้ยเลยเด้อพี่นะให้นั่งตั้งเลยเนาะ
แม่นละ แซ่บนะ อืมซึ่งเขาแล้วเนาะนะ ไปซื้อเพิ่นเขาแพงพี่น้องอยู่เนาะค่ะซื้อห้าพัน
แม่นแหละ
อันนี้ซื้อเช้าพันได้สามสองโต
อืม ส่วนหนึ่งอ่ะ อ่าเป็นอบบ่
อืมคนจะต้มเอา
ต้มเนาะ
แม่นละ แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมแซ่บน้องเอ้ย ถึงเลยบ่ได้กิน แล้วก็มากินวันนี้แหละแซ่บ
อืม
แกงกับบ่แซ่บเห็นบ่เสียละ แกงก็
อืมอร่อยนะ
ไม่ได้บ่ได้ มันซื้อมาแล้วเอือบมันใส่กิ้งคักๆ เงินสาวพันก็กินได้สองวันได้พี่น้อง
ไก่ยังแม่นไก่พันธุ์บ่
ไก่พัน แซ่บเนาะ แจ่วกะปิพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพี่
แม่ซีก็ท่านกินทั้งทั้งกัน <laughs> กินทั้งพุ่นแล้วเสือก็กินทั้งพี่ กินน้ำพี่นางเพิ่นหลังจาก
อืม
ทั้งกินน้ำไผ่กินน้ำพี่น้องเอ้ย มาติว่าเออกินน้ำผู้นั้นผู้นี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ กินหมดทุกคนลูกนะ กินทางใดก็กิน คักได้คะแนนผิดก็คักนั่น
อืม
ขิงทั้งเบอร์ใส่คักคักหมดโอ้ถึงไข่นี่ประดับเลย ซื้อเอานี่แล้วมาเมียน คอมันก็มี ตอนเช้าก็คอกะละพี่น้อง
ไก่ของกับมันอ้ายเพิ่นมาจากเพิ่นข้างนอกเพิ่นเลยจังคะ
อืม
มากับไผมากับลูกเพิ่นบ่
อืมมาพัดร้าน
คือได้ยินข่าวว่าสิมากับลูกเพิ่น
อืมมากับปูน้อย อืมอืมแซ่บขนาดพี่น้อง อืม วัดชื่นนะ
หึ
ชื่น อืม ชื่น
เอาโลด
อืม
สิ้นได้นี่แม่สิ้นมาเลย
ชื่นคือกัน แซ่บพี่น้องเอ้ย แล้วไปลักหกพยายามเฮ็ดออกแล้วพี่น้องเอ้ยจึงสิได้ไป ไปหาเฮ็ด มันก็ ช่วงนี้รถก็บ่มีแน่เนาะ <laughs> แพงน้ำมันแพง ไปก็สามสิบห้าพันมาอีกเป็นเจ็ดสิบพี่น้อง
น้ำมันแพงพี่น้อง
แพงแล้วบ้านนี้ รถจักรบ่โตดพอดีเจ็ดสิบพันไปกลับไปกลับมา แต่เก่าหันเก้าพันก็ฮอดพี่น้อง อืมไปเลย
มีแต่กระดูกเนาะ
ไก่พันกระดูก
ใส่ในกระดูกมันอ่อน
อืม
อืม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องในรายการฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ซอมบอโตเซโน Channel เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นละอ่ามาคนกับเมสซี่คอลาแล้วพี่น้องเลย
ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
ลาแล้ว พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง